นี่ครับมาใกล้ๆครับก็ นี่ครับ โอ้โหน้ำจิ้มนะครับ ซัดเป็นตัวไปเลยครับ
อันหนวด
โอ้ย โอ้ยร้อนครับ อือหือ อือ อือ อือหือ แบบ อืม รับเลยครับ
เต็มคาราเบลไปเลยเธอ
อืม อืม บอก อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูหมูย่างครับ สวัสดีครับ
ตั้งแบบนี้มันจะละเอียดแล้ว
เอา
วันนี้ผมจะมาย่าง หมูกรอบนะครับ
กูเจ็บแขนไม่อยากจะทำอะไรอยู่
มามาจะตำให้
ครับ
มา
หากระเทียมดองซื้อมาป่ะ
น้องมาเที่ยวบ้านนะครับจะย่างหมูกรอบกินนะครับ นี่นะครับหมูกรอบนะครับ
เอามาไว้นี่
นี่ครับ ชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ กำลังตำน้ำจิ้มนะครับ นี่คนตำน้ำจิ้มเลยครับ <laughs> โชว์โชว์โชว์ลีลาหน่อย
มาเมื่อกี้ไม่ได้อีก
เดี๋ยว
ใส่ไปแล้ว
เอาโชว์ลีลาจำตำน้ำจิ้มหน่อย
พัดเอาเอาให้อาอีกเลย
ตำให้มันแหลกทำไง ครับมีปลาหมึกด้วยครับ
ปลาหมึกใหญ่ๆเลย
เอาผักชีอย่างเดียวชัด
หมึกใหญ่ๆเลยนะครับนี่น้องสะใภ้นะครับ
เอาผักชีมันหอมเจ๊
นี่ ไปเดี๋ยวก็รอกันนะครับ ว่าจะกรอบไหม กลับกันแล้วครับ
น่ากินมากครับ
โอ้โหจะสุกไหมครับนะหนาจับเลย
ไม่ พอนมันต้องกลับไปกลับมาไวๆอ่ะเนี่ย
อืม
มันนี่ก็
ตลกเลยกลับไปกลับมามึงเอาอะไรเสียบ
นั่งกันนะ
เกลือน้ำตาลเนี่ย
ชิมมาเลย
เดี๋ยวมาลองกินปลาหมึกกันนะครับ สุกแล้วน้ำจิ้ม
อืม
แม่
โหพลาดเลย ตามแล้วมันเหม็นฉิว
ลองชิมปลาหมึกก่อนนะครับ
มันสุกยังไงอ่ะ โอ้ไอ้เคียร้อน
หั่นขนาดนั้นยังจะไม่สุกเหรอ
แม่ แม่
แต่งมันก็เป็น
ครับน้ำจิ้มนะครับ
ฝีมือเลยนะมันซ่อมเองเลยฮะเรียนมาจากไหน
ดูดิครับโอ้โห
เรียนมาจากไหน
ดูแล้วน่าจะเผ็ดมากนะครับ
สายพีอีมันพันอยู่ข้างใน
ไป
เรียนมาจากไหนช่างซ่อมนะ
ทำแล้วมันก็พริกใส่ตรงนี้
โอ้ยอร่อยครับ
ดูยูทูบก่อน
อร่อยครับ
ฮะ
ดูยูทูบก่อน
นี่เก่งไหมมันหนึ่งนะ
ลองคำแรกเลยนะครับ
น้องหัวไปไหนหัวไปไหน หัวไปไหนไปไหน
อยู่ในบ้าน
ใช้ได้ไหมเนี่ย
บ้าน
อ้าวแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนแล้วอะ
มา
โรคอะ
นะปลาหมึกนะครับ
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวลองปลาหมึกก่อนเดี๋ยวค่อยลองหมู
อันนี้ชูรสใช่ไหม
เห็นไอ้นนท์ก็นั่งแต่งนั่งคลำอยู่
กรอบทีหลังครับ อื
จัดให้ไปอันนึงอะ อันเวทอะ
ได้แล้ว
ได้ได้น้ำตาไหลนอกจอนะ
อืม
จะเหลือเลยเดี๋ยวมันก็ร้อง
เป็ด
บอกว่า
แต่ถ้าเป็นพี่ทำนะมันด่ายิ่ง
โอ้กลับแล้วครับ
โป๊ะหน้ามึงนะเพชรกลับไวๆ
โอ้โหดูหนังเนี่ย
เอามึงมานั่งกันเลยเรียบร้อยกูบอก
รูปหนังดิรูปหนังดิ
กลับไปกลับมาบ่อยๆอ่ะ
มันจะกรอบไหม
ครับ
เหรอ
กรอบถ้ากลับไปกลับมาบ่อยๆถ้าปล่อยค้างไว้ไม่กรอบหรอกไม่
อ๋อ
ต้องแทงด้วยป่ะไม่แทงว่ะ
อะไรแทงอ่ะ
ไม่แทง เอาซ่อมแทง
นี่สุกยังเนี่ย
ยัง
เออทั้งตัวไม่ต้องหั่นนะกินเข้าไปทั้งตัว
เออเดี๋ยวกินทั้งตัวเลยจิ้มเขาดู
ฉันปิดอะไรตัวนั้น
ให้มันเย็นก่อนนะพี่เชษ
แม่แม่ ลุกไปเอาเจ้าไว้พ่อหน่อย
ไปเอาเอง
เอากระทะเลยเอากระทะ
ครับกำลังย่างอยู่นะครับ
อะไรก็ได้ที่มันกันความร้อนได้
ต้องให้มันกรอบเลยนะครับ
เออมีน้ำหมูอยู่ดิ มีมีกระทะเก่าๆป่ะ
มีหลังบ้านนะให้ชัดไปดูดิใช้ได
ไม่เป็น้ไร
ครับ
ให้ไปเถอะเรา
เขานอนในใต้สะพานไง
หนวดปลาหมึกนะครับ
เขาไม่ใช้เอาไปเลย
หนวดปลาหมึก
เขาบอกว่าอะไรวะ
มา
ขอประทังชีวิตไปวันๆหน่อยครับ
อือหือ
ขวด
อือ
แก้ว อะไรเขาบอก
อือ
เขาขอ
เออน่ะจะเอาให้เขาก็เอาไปที่ลูกนั้นน่ะ
อืมขออนุญาตครับ
ลูกนี้เหรอ
อือหืออ่า
เออ
เรียกว่าจะเอาอีกลูกนะเอานี่อ่ะให้ให้อันนี้อ่ะ
เออให้ไปเถอะเอาไปเลย
เออนั่นแหละ
ทำบุญกับเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันจะได้ได้บุญอ่ะ
จบหรือเปล่านะครับ
แล้วมันร้อนไงคนร้อนมัน
เขาบอกเขาอยากได้กระทะเหรอเขาคุยกับพอเหรอเออ
ไปไปทำแกงกิน
เออนี่ได้ได้แล้ว
ครับออกปาร์ตี้ให้แม่กินหน่อยดิลูก
แหมกินแต่ลงลง TikTok กิน TikTok ลง เธอจะเปิดหาคนนี้
หมูกรอบเสร็จแล้วนะครับ
เอาผมมาคนนี้
หมูกรอบนะคะ แต่เป็นหมูดำไปแล้วค่ะ
มันต้องพลิกไปพลิกมาบ่อยๆ อ่าฮะเปิดได้ปะ
เอ้าเดี๋ยวฟันก็หลุดหรอก
ไปครับ บ๊ายบาย
เนื้อใบ